สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสอนศิลป์วันนี้ยังคงอยู่กับอาจารย์สมพงษ์พนาวรรณกุลต่อเนื่องอีกหนึ่งวันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
และในวันนี้นะคะอาจารย์ยังคงนำเสนอการสร้างสรรค์งานศิลปะบนกระดาษสานะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้จะเปลี่ยนไปใช้สีพาสเทล แล้ววันนี้จะเขียนรูปอะไรคะอาจารย์
เป็นรูปช้างนะครับวันนี้แต่ว่า จากการที่เราเขียนสีสีเดียวครั้งที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เราจะเขียนเป็นหลายๆสีขึ้นซึ่งให้เกิด
อืม
ผู้เขียนจะได้เกิดความสนุกสนานขึ้นแล้วก็มันจะมีหลากหลายอารมณ์ที่เราจะสอดแทรกเข้าไปในตัวช้างด้วยครับผม
ค่ะคล้ายๆกับว่าจะเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นนะคะว่าการเขียนด้วยสีสีเดียวเป็นแบบไหน แล้วก็การเขียนด้วยสีหลายๆสีเป็นแบบไหนค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
สำหรับการวาดภาพช้างบนกระดาษสาในวันนี้ อาจารย์สมพงษ์ยังคงใช้ภาพต้นแบบภาพเดิมในการร่างภาพ โดยใช้สีชอล์กสีฟ้าร่างที่ดวงตา ไล่ต่อมาที่ใบหูและงวง ในลักษณะลายเส้นที่ไม่ลงน้ำหนักเข้มจนเกินไป
เราก็ร่างด้วยสีน้ำหนักกลางก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่งนี่งานนี่งานเป็นสีเราก็จะต้องแบบใส่สีน้ำหนักที่มันเป็นน้ำหนักกลางเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีน้ำหนักที่อ่อนเข้าไปทับด้วยแล้วก็น้ำหนักแก่ด้วยถ้าสมมติว่าเราร่างน้ำหนักเข้มใช่ไหมฮะเราเกิดเอาน้ำหนักอ่อนไปทับมันก็จะเห็นสีไม่สะอาด
ค่ะ เมื่อร่างภาพได้แล้ว จึงใช้สีส้มระบายลงไปบริเวณแสงตกกระทบที่หัวช้างด้านบน และใช้สีฟ้าระบายแรงเงาเพิ่มน้ำหนักส่วนที่เป็นเงา แล้วจึงใช้สีน้ำเงินลงเส้นขอบภาพ สลับกับการแรงเงาเพื่อสร้างมิติสี จากนั้นจึงใช้สีน้ำเงิน ระบายสีดวงตาเพื่อเก็บรายละเอียดเส้นขอบตา ร่องรอยพับรอบดวงตา และไล่สีเน้นน้ำหนักบริเวณปากและงวง ก่อนจะระบายที่เส้นสร้างน้ำหนักสีบริเวณใต้งวง อาจารย์สมพงษ์กลับมาใช้สีฟ้า ระบายซ้อนสีเพื่อสร้างน้ำหนัก และใช้สีเหลืองเติมจุดเด่นในส่วนที่เป็นแสงด้านหน้า ไล่ลงมาที่งวงส่วนบน รวมทั้งจุดสว่างบางส่วนบนหน้าช้าง ตามด้วยการใช้สีเนื้อ เกลี่ยซ้ำส่วนที่เป็นแสง ไล่ต่อจากสีเหลือง เมื่อเกิดแสงทั่วทั้งภาพแล้ว จึงกลับมาใช้สีน้ำเงินซ้อนอีกชั้นหนึ่ง เพื่อสร้างให้เกิดมิติ ทั้งที่ปาก งวง และรอบดวงตา ก่อนที่จะใช้สีม่วงเกลี่ยเพิ่มน้ำหนักส่วนที่เป็นเงาที่รอยยุบบนหัวช้าง และบริเวณงวงที่ติดกับปาก
นี่น้ำเงินออกฟ้าฟ้าก็อาจจะตรงข้ามกับส้มเหลืองเหลืองสว่างสว่างครับก็แค่นั้นเองแล้วก็ก็ไล่ไปเหมือนเดิมก็คือหาที่ไฮไลท์เนี่ยก็อาจจะเป็นน้ำหนักออกส้มส้มเหลืองเหลืองหรือว่าอาจจะม่วงม่วงอมนิดนิดแค่ไล่กันว่าอ่อนแก่แค่นั้นแล้วก็ไปหาที่น้ำหนักที่มันเข้มที่สุด
อาจารย์สมพงษ์ใช้สีเนื้ออมชมพูแรงเงาทับอีกครั้งบริเวณที่เป็นแสงจนทั่วทั้งภาพ และใช้สีส้มระบายสร้างจุดเด่นอีกชั้นหนึ่งทั้งบนหัวช้างและด้านหน้าไล่ลงมาที่งวงก่อนจะใช้สีเขียวอ่อนเติมแสงตกกระทบที่ขอบภาพและบางส่วนบนหน้าช้างแล้วจึงใช้สีดำแรงเงากรอบภาพที่ด้านบนหัวช้างโดยใช้น้ำหนักเส้นทั้งสีอ่อนและเข้มสลับกันรวมทั้งระบายเน้นมิติในส่วนลึกของใบหูและเน้นเงาที่รอยพับรอบดวงตาตลอดจนการเติมเงาบริเวณปากกับงวง
ผมลงสีบรรยากาศรวมไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะเพราะว่าในธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการกระจายสี
อืม
มันไม่ได้มีสีดำเพียงสีเดียวฮะซึ่งมันอาจจะมีสีม่วงสอดแทรกอยู่สีฟ้าสอดแทรกอยู่ในความเป็นเงานั้นก็ยังมีสีอื่นๆอยู่ครับ
อืม
เราก็เลยลงสีกันไปก่อนก่อนที่เราจะมาเน้นดำนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับภาพในวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์สมพงษ์นำอีกภาพหนึ่งมาเปรียบเทียบให้เห็นนะคะอาจารย์คะโดยส่วนตัวแล้วชอบงานแบบสีเดียวหรือว่าหลากสีคะ
หลากสีจะสนุกกว่านะครับและก็มันมีความหลากหลายในเรื่องของการใช้สี
อืมค่ะ
แล้วก็มีความสนุกหลากหลายในเรื่องของการใช้ของการทีสีด้วยครับซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกสนุกสนานในงาน
อืม
แล้วก็ถ่ายทอดความเป็นตัวของตัวเองด้วยครับผม
ค่ะแต่ว่าสีเดียวก็มีเสน่ห์ของเขาในตัวเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของนักวาดหรือว่าศิลปินแต่ละท่านด้วยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์สมพงษ์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ